Super Robot War X กำลังจะ cast อยู่ เดี๋ยวเอาแผ่นไปเลยนะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะเกาลัดอยู่ที่ร้าน Retro World นะ เดี๋ยวเกาลัดเนี่ยจะพาไปพบคุณก๊อฟนะคะ ที่เป็นเจ้าของร้าน เดี๋ยวเขาจะพาทัวร์เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างจ้าค่ะก็ตอนนี้นะคะเกาลัดอยู่กับคุณก๊อฟแล้วก็สวัสดีคุณก๊อฟนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ จะให้คุณก๊อฟเนี่ยพาทัวร์ร้าน Retro World กัน
ยินดีครับผม
โอเคไป
ได้เลยครับ
แล้วคุณก๊อฟมีแรงบันดาลใจอะไรในการเปิดที่นี่เพราะอะไรคะ
เอ่อก็คือในในความตั้งใจจริงๆ เราอยากทำร้านเกมดีๆครับที่ยกระดับขึ้นมาครับ ซึ่งมีการคัดของอย่างดีนะครับ คัดในสภาพสวยเพื่อให้เพื่อนๆได้เอาไปเล่นได้อย่างเต็มที่ แล้วก็การรับประกันหลังการขาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยเราดูแลให้หมดและดูแลจริงๆ เราทำแบบนี้ให้กับลูกค้ามา สิบ ปีแล้วครับ ซึ่งเพื่อนๆที่มาใช้บริการก็พอใจและ happy กับมันมากๆ ส่วนเรื่องบริการอื่นๆ เราก็มีการเช่นหาเกมให้ก็มีในการที่เพื่อนๆอ่ะบางทีมาแล้วไม่เจอเกมที่ต้องการ เพราะว่ากลุ่มเกมพวกนี้บางทีมันเป็นของสะสมครับ บางทีมาแค่ตลับเดียวก็มี บางทีมาแค่แผ่นเดียวก็มี นั่นแหละครับ เราเลยเสริมบริการพวกนี้เข้าไป และยังมีอีกหลายๆอย่างที่เราทำเข้ามาให้กับเกมเก่าครับผม
แล้วร้านตั้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไงสามารถติดต่อได้ไงบ้างคะ
จริงๆง่ายมากเลยครับ เข้าไป Facebook ก่อนเลยอย่างแรกพิมพ์คำว่า Retro World ส่วนร้านอยู่ที่ไหนเนี่ย ร้านเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านชลดานะครับ เป็นโซนร้านค้าเลย เป็นช็อปเลยครับผม จดทะเบียนถูกต้อง เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะโกงหรือไม่ส่งสินค้าจริง เราส่งสินค้ามานานแล้วครับ ถึง สิบ ปีเต็ม เพื่อนๆสามารถกด location ที่หน้าเพจในโพสต์แรกเลย เรามี location เรียบร้อยแล้ว หรือติดตามเราที่ใน Instagram ก็ได้ Retro World แปดสิบแปด นะครับ หรือแม้แต่ใน TikTok ก็มีนะครับผม
สำหรับตรงนี้คือโซนอะไรคะ
จริงๆแล้วตรงนี้ของเราจริงๆเป็นโซนของพวกยุคเด็ก แปดสิบ เก้าสิบ ก็คือพวก Family Computer Super Famicom แต่ Mega Drive ตอนนี้เราย้ายไปอยู่ฝั่งนู้น และตอนนี้เราเติมพวก เอ็น หกสิบสี่ เข้ามา เพราะหลังๆมีชาวต่างชาติ แล้วก็กลุ่มเพื่อนๆอ่ะที่มาเล่นกันด้วยครับผม นั่นแหละครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าที่ร้านน่ะก็คือมีตลับแท้เรียงไว้ อย่างนี้ทั้งหมดเลย ทั้งตลับเอ่อที่เกมเล่นกันแบบยอดนิยม อย่างเช่น Mario สาม Mario ยู เอส เอ Kunio อย่างเงี้ยครับเรามีเตรียมมาให้ตรงนี้ ส่วนของแรกก็จะย้ายบางส่วนไปไว้ในตู้นะครับ เพราะปัจจุบันตอนนี้ของมันแน่นร้านไม่หมดเลย นั่นแหละครับ ถ้าเกิดเห็นดูดีๆเนี่ย ตอนนี้จะมีงานกล่องอยู่ด้านบน มาในวันที่มันยังมีของโชว์อยู่ครับ ของสวยๆยังมีโชว์อยู่ นั่นแหละครับผม
อันนี้คืออยากเคลี้ยงเล่นทุกครั้ง คือเคลี้ยงทิ้งทุกครั้งที่เล่นนะ คือแบบว่าภาคแรกมันชาร์จไม่ได้ไง แล้วตัวละครก็จะแบบว่าไม่มีแบบแดดบนอากงอากาศอะไรเงี้ย เราก็ต้องยิงพลังเม็ดก๋วยจี้ทีละนิดทีละนิดนะ ยากสุดๆ สำหรับเกมนี้นะคะ ก็คือไลก้านะ ถ้าอยากจะเล่นจบก็ต้องเพื่อนๆก็ต้องแบบว่าไม่มี save นะคะ ต้องเปิดทีวีข้ามคืน <laughs> ทิ้งไว้นะ แล้วมาเล่นต่อ อันนี้ค่ะก็เป็นดาบสายลมฟุกุดะนะคะ ตลับแท้นะเพื่อนๆ สำหรับโซนตรงนี้คือโซนอะไรอะคะ
โซนตรงนี้เป็นพวกงานพวกกลุ่มงานกล่องครับ ส่วนพวกกลุ่มงานกล่องแล้วก็ตลับที่หายากมากกว่าเนี่ยเราพยายามมาใส่ไว้ตรงนี้ครับ ย้ายมาไว้โซนนี้หมดเลย ส่วนงานกล่องที่ร้านเนี่ยถ้าเกิดมองดูดีๆจริงๆแล้ว หรือคนเพื่อนๆที่เคยมาที่ร้านจะรู้ว่างานกล่องที่ร้านจะเป็นงานกล่องสภาพจบ ก็คือเป็นงานกล่องที่สวยไปเลยครับ สภาพคมไปเลยครับ เป็นงานเก็บไปเลยนั่นแหละครับที่ร้านจะเน้นเป็นสภาพนี้หมดเลยครับผมนี่เป็นตัวแรแล้วกันครับสำหรับตัวแรที่คุ้นเคยกันเพื่อนๆเพื่อนๆเอ่อก็เลยอยากจะให้ดูตัวนี้ครับ
อืม
Contra Contra เนี่ยหาสวยๆยากมาก แม้แต่กล่องที่ไม่สวยตอนนี้ก็ขึ้นหลัก
อืม
สองหมื่น ขึ้นแล้วใช่แต่ว่าถ้าเกิดคิดดูครับได้กล่องคมๆสวยๆมันคือสภาพจบจริงๆแล้วราคาปัจจุบันก็ขึ้นไปสูงมากแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆได้ลองศึกษาจะรู้ว่าปัจจุบันมันคือของสะสมรูปแบบหนึ่งไปแล้วครับสำหรับเกมที่มีความสุขทางใจสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมจริงๆครับผม
โอเคค่ะ เรามาดูโซนต่อไปค่ะ สำหรับโซนนี้นะคะ เป็นโซนอะไรเหรอคะ
โซนนี้เป็นของกลุ่มพวก PlayStation ครับในชุดพวก PlayStation ของที่ร้านเนี่ยของที่ร้านถือว่าเป็นทางเลือกละกันเพราะว่าเมื่อก่อนเพื่อนๆน่ะบ้านเราอ่ะก็คือเล่นแต่เครื่อง Copy กันมาก่อน
อืม
และพวกแผ่นปลอมแต่ที่ร้านคือไม่ได้ทำแบบนั้นปัจจุบันที่ร้านน่ะนำเข้าแต่เครื่องแท้แผ่นแท้เล่นแท้เท่านั้นครับหัวก็เป็นหัวแท้
อืม
ให้เพื่อนๆได้รู้จักว่าจริงๆแล้วคนญี่ปุ่นหรือคนแบบทางยุโรปจริงๆเขาเล่นยังไงมันจะได้รู้ถึงว่าความทนทานนะแตกต่างกันมากๆเลยครับผมอ่าพวกกลุ่มพวกนี้เป็นแผ่นแท้หมดเลยครับ
อืม
สวยงามกว่าแพ็กเกจบางเกมแตกต่างกันอ่าเวลาหงายแผ่นมาจะตกใจเลยว่าบางคนไม่เคยเห็นแผ่นแท้มันจะเป็น metallic black สีดำเลยครับผม
อืม ใช่เคยเล่นค่ะ
นั่นแหละครับ
ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจเกมเก่าๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกม Famicom ไปจนถึงเกม Boy Color หรือว่าเกมอื่นอีกมากมายจนถึง PlayStation สอง นะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่ร้าน Retro World นะคะ แล้วก็เขาเนี่ยก็ยังมีบริการต่างๆนะคะ ในการช่วยหาของต่างๆที่เราเนี่ยอยากได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูกันได้ค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก่อนละก็ขอลาไปก่อนละกัน เดี๋ยวไปท้าคุณก๊อฟเล่นเกมก่อน ไปแล้ว เอาเอายังไง
คุณเกาลัดเลือก
เกมอะไร
เลือกตัวได้เลยครับ
เกม Street Fighter
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหน็บมือ จะชนะไหมเนี่ย
เอาเลยสนุกสนุกครับ
เอาฮอนดะแล้วกัน
โอ้ตัวช้าด้วยนะฮะเนี่ย ไม่ได้เอาตัวเร็วมาสู้กับผมด้วยเนี่ย
แล้วนี่คืออะไรอ่ะตัวเลขคืออะไรอ่ะ เฮ้ยติดมุม ยังไม่ได้ยังไม่ได้ต่อยเขาเลย
โอ้แพ้เลย
เอ้า
อ่าพร้อมไหม
Super Robot War X กำลังจะ cast อยู่ เดี๋ยวเอาแผ่นไปเลยนะจ๊ะ